สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ นี่คือพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ปรกโพธิ์นะพี่น้องครับ พิมพ์ปรกโพธิ์เนื้อหาจะหนึกนุ่มมากๆนะครับ เป็นพิมพ์ปรกโพธิ์อีกบล็อกไม่พิมพ์หนึ่ง สำหรับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ปรกโพธิ์นั้น ตามประวัตินะครับก็เชื่อว่าสมเด็จโตจะสร้างในวาระสำคัญสำคัญ เช่นวาระที่ได้รับ พัดยศหรือวาระครบรอบนะครับ ครบรอบในการที่ครบรอบอายุอย่างนี้ครับครบรอบเซยิตอย่างนี้ นะครับครบรอบอายุนะฮะ เพราะฉะนั้นก็จะมีโพนะครับ <coughs> หกใบเจ็ดใบแปดใบเก้าใบส่วนใหญ่การนับโพจะนับฝั่งนี้นะครับพี่น้องครับ จะนับลักษณะของฝั่งเนี่ย ฝั่งทางด้านขวามือองค์พระนะครับฝั่งขวามือองค์พระพี่น้องครับ ฝั่งขวามือองค์พระก็คือฝั่งนี้นะพี่น้องนี่ฮะ องค์นี้ก็จะถ้าเรานับเราก็จะนับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโพเก้าใบฝั่งนี้นะครับนับฝั่งนี้นะครับ อ่า ก็พิมพ์ปกโพนั้นถ้าเราดูดีๆก็จะเป็นพิมพ์ที่ ผสมผสานนะครับระหว่างพิมพ์เจดีย์นะครับพิมพ์ฐานแซมนะครับพิมพ์เจดีย์นะครับเส้นซุ้มสมบูรณ์สมดุลกันใช่ไหมพิมพ์ฐานแซมเส้นแซมสองเส้นใช่ไหมครับ แล้วก็พิมพ์เกศบัวตูมนะครับ สุดท้ายตามมาด้วยลักษณะเม็ดโพเหล่านี้ก็จะกลายเป็นพิมพ์ปกโพเพราะฉะนั้นพิมพ์ปกโพก็ถือว่าเป็นการผสมผสานนะครับหลายพิมพ์มากที่สุดและก็งดงามมากที่สุดนะพี่น้องที่รักครับ องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อนึกนุ่มเห็นไหมครับนี่ครับ ส่วนผสมระหว่างของเหลวนะครับกับของแข็งพอรวมตัวกันได้ลงตัวก็จะเป็นลักษณะนี้นึกนุ่มการแตกปริด้านข้างจะน้อยนะพี่น้อง เห็นไหมครับนี่ครับ <coughs> นี่คือเนื้อมวลสารสวยงามนะครับเป็นลักษณะของ ขั้นบันไดเล็กๆนะครับขั้นบันไดหน่อยๆเลยนะครับมวลสารจัดจ้านมากนะครับพระแบบนี้นะครับเป็นพระที่เนื้อสวยมากนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ ปรกโพนะครับผมพิมพ์ปรกโพพี่น้องดูพิมพ์ดีๆครับนี่ครับ สวยงามไหมครับผมสวยงามมากๆครับผม